วันนี้มาที่ บี้เดอะสกาหมูกระทะ อยู่ที่ถนนใกล้ๆกระทรวงวัฒนธรรมอะเนาะ แล้วก็เขาขายอ๋อ เขาบอกว่าเส้นหมี่หมดนี่มันกี่โมงทำไมเส้นหมี่หมด <laughs> เขาบอกเส้นหมี่หมด เส้นหมี่หมดเพิ่งจะรู้สึกจะเพิ่งจะเที่ยงเองเส้นหมี่หมด อันนี้เป็นอะไรอันนี้มันน่าจะเป็น หนังไก่หนังไก่ อันนี้เป็นข้อ นี่เป็นข้อนะคะเป็นข้อ ตักไปเยอะๆเลย <laughs> เป็นข้อแต่ว่า นะคะเป็นข้อ และอันนี้ก็จะเป็น คืออาแม่สองคนอีกอันหนึ่งของตะกล้องไงตักเผื่อตะกล้องไปเลยไงตักเผื่อตะกล้องไปเลยไง ใส่มันไปเยอะๆเลย นี่ <laughs> นี่ค่ะ แล้วนี้เขาก็จะมีเป็นน่องเป็นน่องแบบนี้นะคะเป็นน่อง เป็นน่อง อันนี้มันก็จะเป็นแบบเป็นอกนะคะเป็นอก แต่ดูท่าทางจะเปื่อยอยู่นะเนี่ย เป็นอกคุณผู้ชมเป็นอก นี่ ตักไปเยอะๆหัวละเท่าไหร่จำไม่ได้ละเมื่อกี้ให้เขาไป200แล้วก็ทอนมา40กว่าบาท น่าจะ79บ้าง นี่ แต่เลือดเราไม่เอาไง ป่ะเดี๋ยวเราไปนู่นเลือดกับหนังไก่ไม่เอาไปใส่น้ำ น้ำก๋วยเตี๋ยวตักเองค่ะคุณผู้ชม โอ้ย ไม่มีแรงยกอะสิ <laughs> หนักเหมือนกันนะเนี่ยคุณผู้ชมไม่มีแรงจะยกคุณแม่ มาเดี๋ยวคุณแม่ยกอันนี้ไปก่อน มีเด็กไหมให้เด็กมาช่วยยกหน่อยไลฟ์สดอยู่ ไม่มีแรงจะยก นั่งกินตรงไหนก็ได้ไหม แล้วก็ มีจุดบริการน้ำจิ้ม มีใส่ผัก โอ้ยฉันนะ ฉันจะตั้งตรงไหนถึงสะดวกนะ เว้ยเดี๋ยวนะขอตั้งหน่อยนะเดี๋ยวนั่งโต๊ะอื่น ไม่มีแรงจะยก <laughs> เพิ่งผ่าตัดไงนะ เพิ่งผ่าตัดคุณผู้ชมไม่มีแรงจะยกเลย นี่ใส่พริกเยอะ ใส่พริกเยอะเลย ใส่พริกเยอะ <laughs> บี้มันไม่อยู่ใส่ไปให้หมดเลยเจ๊งช่างมัน <laughs> นี่กระเทียมเจียวของโปรดใส่ไปเยอะๆไอ้บี้เดี๋ยวสกามันไม่อยู่ ใส่แม่งให้หมดเลย นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่ แล้วถั่วงอกก็ไม่มี โอ้ยพริกน้ำส้มทำไมใสอย่างนี้วะอย่างกับน้ำเปล่าเลยไอ้บี้ มึงต้อง เอาพริกมาใส่ให้มันข้นๆเนี่ยอย่างกับน้ำเปล่าเลยมึง ใส่ไปช้อนหนึ่งก่อนแดกได้ไม่ได้ก็ไม่รู้ ไงอ่ะ นั่งตรงไหนดีวะ นั่งตรงไหนก็ร้อนไปหมดอ่ะ ตรงนี้ง่ายที่สุด ไม่ต้องเดินไกล <laughs> มีผักเดี๋ยวยังไม่ได้ใส่ผัก เนี่ย ถั่วงอกก็ไม่มีถั่วงอกหมดแล้วค่ะคุณผู้ชมนี่มือใส่ไปเลย ถั่วงอกหมดแล้ว เพิ่งจะเที่ยงเองไอ้บี้ มึงขายก๋วยเตี๋ยวไก่ที่อะไรวะเที่ยงเองถั่วงอกหมดแล้ว ของหนูไง ก็แบบทำสนุกสนุกไงนี่ไงมีมาแล้วลูกนั่งเลยเนี่ยตะเกียบ ฮะ <laughs> มันไปขอถ้วยข้าวใบหนึ่งเพราะว่ามันคนไม่ได้ไง ฉันก็คนไม่ได้เหมือนกันแหละค่ะคุณผู้ชม แต่กล้องมันไปตักผักอยู่ มาจะเอาแบ่งใช่ไหมลูก ฮะ แปลเครื่องปรุง พอบ่ายสาม เขาจะเปลี่ยนเป็นหมูกระทะนะคุณผู้ชม คือนาฬิกามันตั้งราคาตั้งเวลาไว้เลยบ่ายสองกว่าเพื่อให้คนกินแล้วต้องออกจากนี่มุกนี่ภายในบ่ายสามโมงไง นี่ค่ะ คือบ่ายสามโมงเขาขายเป็นหมูกระทะไง สกา
อันนี้มันย้อนแสงมาก
ฮะนั่งนี้เหรอ สกาหมูกระทะเก้าอี้มันเปียกอะสิ เก้าอี้มันเปียกคุณผู้ชมแต่ว่ามันใกล้ที่สุดเพราะว่าคุณแม่ หลังผ่าตัดได้19 วันแม่ไม่มีแรงยกชามก๋วยเตี๋ยวยังไม่มีแรงเลย <laughs> ชามที่เท่าไหร่79บ้างถ้าจำไม่ผิดน่าจะ79 <laughs> นี่เจ้าของร้านใช่ไหมใช่เจ้าของร้านหรือเปล่า นี่สองคนทำไมมาแก้วเดียวน้ำแข็งมาอีก3แก้ว <laughs> อุ้ยคุยหล่น คือคนอื่นน่ะเขาให้ยกเองนะแต่ฉันน่ะพิเศษ นางมาเสิร์ฟให้ แม่บอกฉันไลฟ์สดแกช่วยมาเสิร์ฟฉันหน่อยได้แบบบอกได้ค่ะ <laughs> นี่ ชอบตรงที่อะไรรู้ป่ะพริกแม่งมีเป็นถังๆเลย แล้วเราก็ตักได้เยอะไงเนี่ยคุณผู้ชมดูสิเนี่ย <laughs> ขายดีเหมือนกันนะคะเพิ่งเปิดขายได้ไม่กี่วันมันมีที่จอดรถนะ นี่มานี่คนกินเต็มเลยเกือบเต็มทุกโต๊ะนะเนี่ย ขายดีเหมือนกัน ถามว่าคุ้มไหมคุ้มเนี่ยคุณผู้ชมคุ้ม คุ้มน่าดูเลยแหละ แต่ว่าบี้ต้องปรับปรุงหน่อยนะพริกน้ำส้มเว้ยไม่มีเนื้อพริกเลยมึง แล้วเนี่ยกูมากินตอนนี้เที่ยงมันแบบเส้นหมี่หมด มันทำให้คนแบบไม่มีทางเลือกได้หลายอย่างไงแต่ว่าแม่ไม่ได้เดือดร้อนหรอกแม่กินไอ้เส้นมาม่า ครับชามเท่าไหร่นะลูกความจำเสื่อม
ห่อละ79 บาท
79 บาทแล้วกินเหลือปรับไหม
ไม่มี
ปรับใช่ไหม
ไม่ปรับ
สัญญานะถ้าปรับกูหาเรื่องกูด่าเลยนะมึง <laughs> นางบอกว่าไม่ปรับค่ะคุณผู้ชม <laughs> มาได้ ซากา ก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ <laughs> ไอ้บี้มึงดูอยู่หรือเปล่ามึงพริกน้ำส้มมึงไม่มีเนื้อพริกเลยมีแต่น้ำนะมึงถั่วงอกก็หมดนี่เพิ่งจะเที่ยงเองถั่วงอกหมดแล้วจะกินเส้นหมี่ลูกน้องมึงบอกไม่มีเส้นหมี่หมด มึงขายก๋วยเตี๋ยวไก่ภาษาอะไรวะ นี่เพิ่งจะเที่ยงเส้นหมี่หมด แล้วมันไม่มีทางเลือกให้คนกินเว้ยบางคนเขาชอบกินเส้นหมี่เว้ย แต่กูไม่ได้เดือดร้อนหรอกกูไม่ได้สั่งเส้นหมี่กูสั่งเส้นมาม่า <laughs> แต่ที่ชอบที่สุดคือกระเทียมเจียวเนี่ย เพราะเจียวได้ดีมากเลยคุณผู้ชมมันแห้งๆกรอบๆกระเทียมเจียวนี่ของโปรดเลย ผักก็มีอยู่แหละแต่ว่าเพียงแต่ว่าถั่วงอกมันไม่มีไง ถั่วงอกมันไม่มีไงคุณผู้ชม แล้วก็ไก่เขาก็ใช้ได้น่องใหญ่ๆไม่ได้วิญญาณไก่นะฮะแล้วก็อกก็แบบใหญ่ๆเลย ก้อนหนึ่งถ้าเราไปซื้อไก่ทอดที่เป็นอกนะตามรถเข็นข้างถนนก้อนหนึ่งก็ต้องมีละ40 บาท อันนี้79 บาทโคตรคุ้มอ่ะ น้ำไม่รวมนะคะคุณผู้ชมน้ำต่างหากนะ น้ำต่างหากนะ แต่ว่าก็ ฉันสังเกตแต่ละคนเขาก็กินแบบ นิสัยดีอ่ะ ตักแบบพอกินอ่ะไม่ได้งกแบบฉันนะ ฉันเห็นแต่ละคนเขาแบบเขามีมารยาทไงครับกินแบบตักแบบพอกินไง <laughs> แต่มีฉันนี่แหละ มีฉันนี่แหละ ไอ้บี้มันเห็นมันคงออกมาด่าละ <laughs> บอกแม่จะมากินให้ผมโชคดีร่ำรวยหรือจะกินให้ผม <laughs> คือคุ้มอ่ะ79 บาทอ่ะคุณผู้ชม นี่ฉันตักน่องมา10 อันเลย ปกติเราไปกินไก่ทอดใช่ไหมน่องขนาดเนี้ยที่เขาทอดขายอ่ะอันนึงก็ต้องมี20 บาทใช่ไหมแต่อันนี้ตุ๋นเนี่ยมันก็จะถูกกว่าที่มันเป็นทอดหน่อยเนาะอ่ะตีเป็นว่าอันละ15 บาทฉันใส่มา10 อันเนี่ยคุ้มแล้ว150นะ150 บาท จ่าย79โคตรคุ้มเลยคุ้มชิบหายเลย <laughs> อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ โคตรคุ้มเลยแหละคุณผู้ชม แล้วเขามีข้อด้วยนะมีตีนไก่ด้วยนะคุณผู้ชม มีข้อไก่มีตีนไก่ด้วยแล้วก็ ดูแล้วแบบว่าน้ำก๋วยเตี๋ยวเขาอะน่าจะแบบแซ่บอะ น้ำก๋วยเตี๋ยวเขาอะน่าจะแซ่บอะคุณผู้ชม อุ้ย <laughs> มันสะใจจริงๆ เขาเปิด 11 โมงก็แล้วกันมาเช้าเดี๋ยวคุณผู้ชมก็ยังไม่เสร็จ 11 โมงถึงแค่บ่าย 3แล้วช่วงบ่าย 3ไปถึงตี 3ก็จะเป็นหมูกระทะ แม่เคยมากินไปแล้วรอบหนึ่งช่วงหมูกระทะไงที่เขาเปิดใหม่ๆไง น้ำก๋วยเตี๋ยวเขาใช้ได้เลยแซ่บมากคุณผู้ชม คือแบบกินชามหนึ่งเนี่ยแล้วเราก็สามารถ สมมติไม่อิ่มใช่ไหมก็ไปให้เขาลวกเส้นมาใหม่ได้นะอิ่มไหมลูก เอาเส้นหน่อยไหมเดี๋ยวไปให้เขาลวกใหม่ เห็นพริกใสๆนะแต่กินลงมาใช้ได้เลยคุณผู้ชมเพราะว่า พริกป่นเขาหอมเขาคั่วเองแล้วก็เทียมเจียวเขาคั่วเองมันหอมไงวันต่อวันใช้ได้เลย เนี่ยใช้ได้เลย คือน่องไก่เขาใช้ได้เลย โอ้ มันหอมเครื่องเทศยาจีน หอมเครื่องเทศยาจีนใช้ได้เลยคุณผู้ชม เดี๋ยวแม่จะไป ขอชามเขาเอาเครื่องน้ำก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวอะมาใส่ ว่าเป็นยังไง แต่ก็ไม่เอาเส้นอะเส้นเล็กเอาไหมลูกบะหมี่ก็มีนะเอาไหม กินอันนี้นะ เดี๋ยวจะไปขอถ้วยมาตามแม่ไป ขอถ้วยค่ะเอาน้ำก๋วยเตี๋ยวชามนึง มาจะชิมน้ำก๋วยเตี๋ยวแบบที่มันไม่ได้ใส่พริกอะว่าเป็นยังไง นี่คุณผู้ชม เขาเติมอยู่บ่อยๆนะ เติมอยู่บ่อยๆ ขอชามใบหนึ่งจะเอาน้ำซุปอย่างเดียวจะชิมน้ำซุปอย่างเดียวให้คุณผู้ชมดู ถ้าสมมติกินไม่อิ่มเติมได้เรื่อยๆเหรอ เขาให้เติมได้เรื่อยๆนะคุณผู้ชมในนี้มีฟักด้วยนะ แบบว่าแม่จะเอาน้ำก๋วยเตี๋ยวแบบว่าไม่เติมเครื่องอ่ะไปซดได้ว่าของบี้ค่ะอร่อยจริงไหม มาคุณผู้ชมเนี่ย คุณผู้ชมชามใหญ่มากนะ คือชามของเขาเนี่ยมันเหมือนกับ ชามยักษ์เลยนะเขาไม่ได้แบบชามเล็กๆ คุณเอาทายอยู่หรือเปล่าเนี่ย คุณผู้ชมเนี่ย น้ำซุปขนาดไม่ได้เติมพริกยังอร่อยเลยอ่ะ มันมีกลิ่นยาจีนมีกลิ่นสมุนไพร มีกลิ่นสมุนไพรยาจีนเนี่ยคุณผู้ชมถึงเครื่องเลยใช้ได้เลย แล้วน้ำซุปเขาจะหวานหวาน มันจะหวานหวานใช้ได้เลยอ่ะคุณผู้ชมใช้ได้เลย คือจะแบ่งอันเนี้ยมานี่เพราะว่าฉันคีบเส้นไม่ได้คุณผู้ชม มันล้นชามไง มันคนยากไง แต่บอกเถอะว่าคุ้มมาก คุ้มมากคุณผู้ชมถ้าคนที่แบบ กินเยอะเนาะ คุ้มมากบุฟเฟ่อย่างเงี้ย คือคุณผู้ชมอะ ยังไม่อิ่มไปเอาได้จนกว่าจะอิ่มนะไม่จำกัดเวลาด้วยนะ ไม่จำกัดเวลาด้วยเนี่ย คุณผู้ชมเนี่ย น้ำก๋วยเตี๋ยวเขาอร่อยมากคือแบบไม่ต้องปรุงเครื่องก็อร่อยเลยอ่ะ ขนาดแม่ยังไม่ได้ใส่ผักใส่กระเทียมอะไรเลยนะยังอร่อยเลยน้ำก๋วยเตี๋ยวเขาอะ ใช้ได้เลยใช้ได้เลย ใช้ได้ใช้ได้อร่อยมากคุณผู้ชม คือถ้าสมมุติว่าเอาเส้นเล็กแห้งนะ เอาเส้นเล็กแห้งใช่ไหมคุณผู้ชมแล้วเราก็มาใส่กากกระเทียมเยอะๆนะแล้วกินเป็นเส้นเล็กแห้งหนึบๆนะก็อร่อย เนี่ยคุณผู้ชมดูดิเนี่ยอันนี้คุณแม่ถ่ายมาอีกชามหนึ่งเพราะว่าแม่ตักเส้นไม่ได้ไง เนี่ยโคตรคุ้มเลยแหละ79 บาท เนี่ยคุ้มมากๆเลยโคตรคุ้มเลย <laughs> โอ้ยเลอะแขน ทิชชู่ คุ้มมาก คือถ้าไม่อิ่มนะเราก็ไปขอเนี่ยขอเขาลวกเส้นได้ตลอดเวลาจนกว่าเราจะอิ่ม <laughs> คือคนอื่นนะก็มีมารยาทก็ตักนิดเดียว <laughs> ฉันเนี่ยแม่งโคตรงกเว้ย <laughs> เนี่ยคุ้มมากคุณผู้ชมโคตรคุ้มเลยแหละ โอ้โห เดี๋ยวจะไปขอเขาลวกเส้นเล็กนะแล้วเราก็กินเป็นแบบเส้นเล็กแห้งใช่ไหมคุณผู้ชมเส้นเล็กแห้งไง โอ้โหหนึบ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  อันนี้ถ้าหากว่า10นะไอ้บี้เดชกา แม่ให้จะ9เลยเว้ย ที่ขาดไป1คะแนนเพราะอะไรเพราะถั่วงอกมึงหมด เส้นหมี่มึงหมด แล้วก็พริกน้ำส้มมึงใสอย่างกับน้ำเปล่า ถ้ามึงมีถั่วงอกตลอดเวลาเติมตลอดเวลาเส้นหมี่มาตลอดเวลาแล้วก็พริกน้ำส้มเข้มข้นใส่เนื้อพริกเยอะๆกูให้มึง10อร่อยอ่ะ เดี๋ยวไปขอเส้นเล็กเขาชามหนึ่ง น้ำก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก เอ๊ะ น้ำก๋วยเตี๋ยวเขาอร่อยมากอ่ะคุณผู้ชม อร่อยมาก เดี๋ยวจะไปขอเส้นเล็กมาตะกล้องตามแม่ไป ไปขอเส้นเล็กเขามาแบบเป็นเส้นเล็กแห้งไงว่า เราใส่กระเทียมเจียวมันจะหนึบไหม เอาเส้นเล็กแห้งชามนึง เอาลวกเนิบๆจะทำเป็นแห้ง ขอโทษนะพี่แซงคิวไลฟ์สดอยู่เดี๋ยวคนดูหนีหมด <laughs> มาไลฟ์สดให้คนดูมาดูจะได้เขาจะได้ขายดี นี่ค่ะคุณผู้ชมถ้าไม่หิวก็มาเติมได้ตลอดเวลามาถึงก็จ่ายตังค์79 บาทใช่ไหมพี่79 บาทแต่ไม่รวมน้ำนะน้ำต้องซื้อต่างหากแล้วก็เขาก็จะเอาเส้นอะไรบอกเขาเขาจะลวกให้แล้วเราก็ไปตักไก่แล้วเราก็มาเติมน้ำซุปเอง นี่อันนี้แม่รอบที่3แล้ว79 บาทต้องเอาให้คุ้ม ที่มาจากไหนคะ
มาจากสระแก้วจ้ะ
สระแก้วเลย
วัฒนาสระแก้ว
ดูคนที่มารีวิวแล้วก็ตามมากินใช่ไหม
ดูประจำ
ดูไอ้บี้เดชกาประจำ
ดูในทีวี
ดูในทีวีTikTok นี่เขาลวกเส้นเล็กใช้ได้เลยนะคุณผู้ชม แล้วเดี๋ยวแม่ก็จะ เนี่ยตะกล้องมา insert ตรงนี้เด็เนี่ยเราก็ใส่ผักตรงนี้ใช่ไหมคะคุณผู้ชมใส่ผักตรงนี้ค่ะอ๋อถั่วงอกมาแล้วนี่หว่า <laughs> มันเอาถั่วงอกมาแล้วนี่ค่ะคุณผู้ชมแล้วเราก็ เนี่ยใส่ไอ้ตรงเนี้ยนี่เนี่ย เทียมเยอะๆอ่ะโอ้โหโคตรคุ้มเลยใส่น้ำตาลลงไปหน่อยค่ะคุณผู้ชม โอ้คุ้มมากนี่เป็นเส้นเล็กแห้งเลย คือเขามีหลายเส้นอยู่นะ มีเส้นบะหมี่ด้วยนะเล็กแล้วก็เส้นมาม่า แต่ว่าแม่ลองกินว่ามันเป็นแห้งอ่ะ เป็นสูตรใหม่ให้คุณผู้ชมมากินจะได้ทำแบบแม่ไงว่า กินได้หลายๆเส้น นี่ไงคุณผู้ชมเนี่ยอุ้ยได้ด้วยเว้ย คุณผู้ชม ได้ค่ะได้ เล็กแห้งได้เลยค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวจะกินดูว่าหนึบไหม น่าจะหนึบนะคุณผู้ชมดูนะ เนี่ยโอ้โหน่ากินมากเลยหนึบ มาทำแบบนี้เลยนะ เนี่ยโคตรอร่อยเลย เพราะอะไรรู้ไหมกระเทียมเจียวเขาหอม แล้วลูกน้องเขาลวกเส้นเก่ง ลวกมาแล้วเส้นหนึบคุณผู้ชม <coughs> เนี่ยคุณผู้ชมแค่แบบใส่กระเทียมเจียวหน่อยใส่ผักหน่อยนะคะแล้วก็ ใส่น้ำตาลหน่อยเนี่ยกินได้เลย เนี่ยหนึบอร่อยมากเลยคุณผู้ชมเนี่ยอร่อยจริงๆ หนึบอร่อยมากอ่ะลองชิมดูลูกละ นะ ไม่กินน้อยอ่ะ ลองชิมดูเด็ดลองชิมดูเด็ดลูก เส้นเล็กข้าวหนึบ เดี๋ยวสาวเส้นให้คุณผู้ชมดูนะ สาวเส้นให้ดูเลยเนี่ย เอากระเป๋าสีชมพูมา สลิมนิ้งเดมอนเบอร์รี่นะคะกล่องละ500ไม่ขายขายเพียง200นะคะโทรมาได้เลย 0816304622 และไลน์มาเลยนะคะ @lina.gang อันนี้ไลน์ QR code สแกน QR code เลยค่ะ
อ๋อหนูเห็นแม่ลีน่าจังไลฟ์สดอยู่หนูก็เลยอยู่ตรงนี้
เหรอเลยมากินเลย
ไม่หนูก็เลยแบบมาดูตัวจริงไง
<laughs> วันนี้แม่ไม่ได้แต่งหน้าเลย
ใช่คือ
ช่างแต่งหน้ากลับบ้านนอกหมด
แบบหนูเห็นขึ้นเฟซบุ๊กมาใช่ป่ะแล้วหนูก็อยู่คอนโดพอดีหนูก็เลยโอ้
เลย
หนูเคยมากินร้านนี้หนูก็เลยแบบ
อร่อยมากเนี่ยกินชามที่3แล้วนะเนี่ยดูเดี๋ยว
โอ้โห
เส้นเล็กเขาหนึบอร่อยกินได้ยัง
หนูเคยกินแล้วค่ะ
<laughs> FC อยู่คอนโดแถวนี้ตามมาดูเลยว่าแม่มากินจริงไลฟ์สดจริงปะไลฟ์สดจริงค่ะด่าไอ้บี้ก็จริงค่ะ
ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ
<laughs> ได้เลยค่ะ
คือแบบไม่เคยเห็นเลยแบบติดตามบนเฟซบุ๊ก ขอบคุณมากค่ะ
โชคดีค่ะ
กินเยอะมากเลยนะคะแม่
จริงๆอ่ะกินได้เยอะแต่ว่าเพิ่งผ่าตัดจมูกไงยังไม่ถึงเดือนเพิ่งเสร็จ19
อ๋อ
วันเมื่อกี้ยกก๋วยเตี๋ยวยังไม่มีแรงยกเลย
กินเผ็ดมากเลย
แบบเอาถล่มมันไง
ใช่หนูแบบหนูเคยนั่งว่าอยู่
แต่พริกเขาอร่อยนะ
ใช่
พริกเขาอร่อยมากเลยเพียงแต่พริกน้ำส้มมันใสไปหน่อยถ้ามันใส่เนื้อพริกเยอะๆเนี่ยมันให้10 คะแนนเลยนี่แม่ให้9 คะแนนนะ น้ำซุปอร่อยแล้วลูกน้องเขาลวกเส้นใช้ได้เลยน้ำเดือดพล่านโอเค
เนี่ยค่ะว่าจากคือมาซื้อกับข้าวพอดี
ผ่านโชคดีนะ เหรอ นี่ FC ค่ะคุณผู้ชมนะ FC แม่เอง อ่ะ สลิมดิ้งไฟเบอร์500ไม่ขายขายเพียง200นะคะคุณผู้ชมกล่องหนึ่งมี10ซองซองหนึ่ง15กรัมนะคะนี่ค่ะ คุณแม่เนี่ยมากินอย่างเงี้ยกินเยอะขนาดเนี้ยคุณแม่ต้องกินก่อนอาหารมันจะช่วยดักไขมันกินดังอาหารมันจะช่วยเผาผลาญนะคะแล้วพรุ่งนี้เช้าตื่นขึ้นมาพุงยุบเลยนี่ค่ะกินเข้าไปเท่าไหร่มันก็ออกมาแบบออกมาเท่านั้นนะคะไม่ต้องกลัวอ้วนเพราะว่าแม่ไม่ได้กินตรงนี้เดี๋ยวแม่จะต้องไปอีก2ที่วันนี้มีหมายกำหนดการถ่าย3ที่นี่500ไม่ขายขายเพียง205กล่อง 1,000 ส่งฟรี12กล่อง 2,000 เป็นตัวแทนจำหน่ายได้เลย ส่วนอันนี้สลิมลิงช็อกโกแลตมอคค่ากล่องละ500ไม่ขายขาย300ส่งฟรี4กล่อง 1,000 ส่งฟรี10กล่อง 2,000 ส่งฟรีนะคะนี่ค่ะมีอย.มีฮาลาลถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างเลยนะคะอร่อยมากมีวิตามินหลายอย่างเลยอันนี้นะคะถ้าเรากินก่อนอาหารมันจะช่วยดักจับไขมันกินหลังอาหารมันจะช่วยการเผาผลาญแล้วมันจะมีคาโมไมล์ช่วยในการนอนหลับสบายมีโกจิเบอรี่ด้วยมีวิตามิน B1 B6 นะคะแล้วก็จะมี โปรตีนที่สกัดจากถั่วขาวมีโปรตีนด้วยนะคะสลิมลิงช็อกโกแลตมอคค่าโทรมาเลย 0816304622 หรือไลน์มาเลยนะคะนี่ไลน์ QR code สแกนเลยค่ะไลน์มาเลย @leena.gang ไลน์มี @ID ไลน์ leena.gang นะคะ @leena.gang ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะสลิมลิงเฟปูชิโน่กล่องละ500ไม่ขายขายเพียง200เราขายส่งนะคะเป็นตัวเจ้าแรกในประเทศไทยที่ขายถูกที่สุดเพราะของเรา10ซองซองละ15กรัมของเรามีหัวเชื้อไม่มีผสมแป้งนะคะหัวเชื้อโลเป็นแสนแป้งโลนึงไม่กี่บาทนะคะอันนี้นะคะ500ไม่ขายขายเพียง205กล่อง 1,000 ส่งฟรี12กล่อง 2,000 ตกกล่องละ170บาทคุณผู้ชมไปเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะคุณผู้ชมก็ไปขายได้ลงทุน 2,000 กำไร 4,000 เลยแล้วก็ตอนนี้คุณแม่เนี่ยรับนายหน้า TikTok มาเป็นพันธมิตรด้วยกันนะคะคนที่จะสมัครเป็นนายหน้า TikTok นะคะคุณแม่ให้ 25% นะคะขอเข้าไปในตะกร้าสินค้านะคะแบรนด์ S Drink Fiber S Drink Fiber S Drink Frappuccino S Drink Lemon Berry S Drink ช็อกโกแลตมอคค่านะคะแล้วก็มาเป็นพันธมิตรค่ะคุณผู้ชมไม่ต้องแพ็คเองไม่ต้อง ลงทุนเป็น10ล้านแบบคุณแม่คุณผู้ชมแค่ไปรีวิวนะคะเราเป็นพันธมิตรกันทำให้คุณผู้ชมรวยให้คุณผู้ชมได้กำไรเลย 25% ค่ะสำหรับวันนี้อร่อยมากให้9คะแนนนะจ๊ะบี้จ๋าเดี๋ยวจะต้องไปรีวิวอีก2ร้านนะจ๊ะคุณผู้ชมแต่อร่อยมาก พอดีคุณแม่เพิ่งผ่าตัดจมูกนะยังกินเผ็ดๆไม่ได้เดี๋ยวน้ำมูกมันจะไหลไม่หยุดแล้วก็แผลมันจะอักเสบนะเพราะว่าเพิ่งจะ19วันมันต้อง1เดือนนะคะแต่ว่าไก่ไม่เป็นไรกินได้แต่ว่าคุณหมอยังบอกว่าไม่ให้กินรสจัดไงเพราะกินแล้วเดี๋ยวน้ำมูกมันไหลไม่หยุดแล้วก็แม่ก็จะแบบดูแล้วบุคลิกไม่ดีวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้า